SWOT Analysis นะคะ SWOT ส่วนนักศึกษาเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยก็ทำลองวิเคราะห์แล้วก็ส่งการบ้านมาที่ อาจารย์นะคะว่า จุดแข็งของการที่เราจะทำธุรกิจด้านเมล็ดพันธุ์ข้าวคืออะไร วิเคราะห์จากตัวเองเลย นะคะ เรามีความรู้พอหรือยัง เรามีความรู้พอไหม เรามีเมล็ดพันธุ์ไหมในหน่วยงานของเรา เรารู้จักเมล็ดพันธุ์หรือเปล่า จุดอ่อน เช่นเดียวกับจุดแข็ง แต่ที่ถามมาเมื่อกี้คำตอบเป็นบวกหรือเป็นลบล่ะอ่าถ้าเป็นบวกก็อยู่ที่จุดแข็ง ถ้าคำตอบเป็นลบก็อยู่ที่จุดอ่อน ถ้าไม่มีความรู้ก็เป็นจุดอ่อน แต่ถ้าแบบโอ้ยฉัน เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อปลูกข้าว ที่ปลูกก็ไม่ขึ้น <laughs> ก็ เขียนเอาไว้ในจุดแข็ง โอกาสเมื่อกี้เพียบเลยเห็นไหมตลาด ลองไปดูข้อที่สามารถที่จะมาเขียนโอกาสได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการของตลาดโลก เรื่องของการได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐนะคะ การวิเคราะห์อุปสรรค อุปสรรคคือภัยคุกคามคืออะไรบ้าง ที่ขัดขวางความก้าวหน้าหรือการที่จะทำให้เราเนี่ยผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวออกสู่ตลาดได้ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะก็เขียนมากัน โดยหลักการในการ เขียน SWOT Analysis อาจารย์ทบทวนให้ก็คือจุดแข็งและจุดอ่อนเขาเรียกว่าปัจจัยภายใน ส่วนโอกาสและอุปสรรคเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอก เพราะฉะนั้นปัจจัยภายในมันก็เกิดจากการวิเคราะห์ในสิ่งที่เราควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นการเงินบัญชีความรู้ความสามารถของเรา ควบคุมได้หมายถึงอะไร ถ้าวันนี้เราไม่มีความรู้ เราสามารถควบคุมตัวเองให้มีความรู้ในวันข้างหน้าได้อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าควบคุมได้ วันนี้เราไม่มีตังค์ เราสามารถควบคุมตัวเองให้วันข้างหน้ามีตังค์ได้ด้วยการ หนึ่งกู้ยืม สองเขียนแผนธุรกิจไปขอสปอนเซอร์มาช่วยกู้ยืม ช่วยกู้ยืมอีกนั่นแหละ หรือวันนี้ยังไม่ทำเก็บตังค์ก่อนขอรอขายที่ให้ได้ก่อน ก็จะมีตังค์นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ควบคุมได้ แต่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ให้พยายามแค่ไหนเราก็คุมมันไม่ได้อยู่ดี เช่นอะไรบ้างภัยธรรมชาติ การเมืองเลือกอยากจะเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกเป็นไงคะควบคุมได้ไหมอยากได้นายกคนนึงเลือกอีกคนนึงอีกคนนึงได้เป็นอ่ะอันนี้เรียกว่าควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นให้เราใช้หลักการในการวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ สิ่งนี้มันสามารถคุมได้พัฒนาได้ไหมถ้าได้อะจะเป็นปัจจัยภายใน แต่ถ้า ควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะทำยังไงให้เราเก่งแค่ไหน เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติเรื่องของ สภาพ เศรษฐกิจของโลกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าโอกาสต่างๆ อันนี้เรียกว่าควบคุมไม่ได้ก็จะอยู่ทางสภาพแวดล้อมภายนอก เพราะฉะนั้น อ่ะไปงานไปงานสำหรับทุกคนวันนี้ก็คือแบ่งกลุ่มก่อน มีกี่คนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ โอ้ วันนี้มาเจ็ดแปดเก้าวันนี้มาเก้าต้องแบ่งเป็นสิบเอ็ด ให้สองกลุ่ม แบ่งกันเองนะคะ